ข้างๆตรงนี้ฮะเป็นอุปกรณ์ใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งอุปกรณ์ฮะสามารถปั๊มไอเทมอะไรก็ได้ที่วางอยู่บริเวณข้างบนอย่างข้างบนตรงเนี้ยผมวาง Block เทราโคต้าอยู่ใช่ไหม เราก็สามารถปั๊มเทราโคต้าจำนวนมากเย่และข้างล่างตรงนี้ฮะเราเปลี่ยนเป็นลาวาเรียบร้อยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไฟเยไฟเย อย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดีนั่นแหละฮะบางครั้งการเล่นกับไฟก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ เวลาเรียกแท่งไฟก็ต้องใช้ไอ้เจ้า fire stick นั่นแหละฮะซึ่งวิธีการ craft มาดูกันในคลิปการเอาเองเรามาเริ่มซีรีส์นี้กันต่อเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้ว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่หินกันต่อนั่นเองนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะฮะเอาจริงนะขอเกริ่นก่อนเลยแล้วกันขออภัยที่หายไปนานอีกแล้วนะฮะเพราะว่าอะไรคอมพิวเตอร์พังนะฮะมันไม่ได้พังนิดเดียวมันพังทั้งระบบเลยถามว่ามันพังเพราะว่าอะไรมันเก่าโอเคป่ะแล้วคราวนี้พอเราอัปเดตซอฟต์แวร์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่รองรับชุดคำสั่ง CPU แบบเดิมนะฮะก็เวอร์ชันสั้นก็คือ CPU มันเก่าไปนั่นเองนะฮะดังนั้นก็เลยแบบต้องรื้อคอมใหม่ทั้งหมดนะฮะหรือระบบนิดๆหน่อยๆอ่ะโอเคครับก็ถามว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เข้าที่หรือยัง <laughs> ยังไม่เข้าที่นะฮะเพราะว่าไม่มีตังค์โอเคป่ะคือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ในการแปลงคลิปอ่ะมันราคา 70,000 ถูกต้องป่ะฮะซึ่งไอ้คอมราคา 70,000 อันนั้นนะฮะตอนเนี้ยมันใช้งานไม่ได้เพราะว่าโปรแกรมไม่รองรับก็เลยแบบขอบคุณ ไม่เป็นไรฮะเราก็ยังมีคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆที่ยังพอสามารถทำงานแทนกันได้แต่มันก็จะช้านิดนึงนะฮะอ่ะเรามาเริ่มทำ quest ต่อเลยแล้วกันนะฮะซึ่งเอาจริงเราจะจบซีรีส์นี้ไหมเนี่ยฮะซีรีส์นี้ถามว่าซีรีส์นี้มันจบได้ไหมซีรีส์นี้มันก็คงจะจบได้แหละมั้งนะฮะเพราะว่าพวกไอเทมต่างๆเนี่ยฮะมันก็ไม่ได้แบบซับซ้อนจนเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย คอมพิวเตอร์ เรามาเริ่มจากความร้อนก่อนเลยแล้วกันนะฮะ lava fragment นะฮะซึ่งแน่นอนมันก็คือเราจะต้อง what the mail นะฮะเราจะต้อง summon lava monster ขึ้นมานะฮะเราจะต้องไปเรียกนะฮะเราจะต้องไปอัญเชิญ lava monster มาซึ่ง lava monster เนี่ยฮะก็แค่เอา thermal shard นะฮะมาทำเป็นเศษลาวาแบบนี้แน่นอนฮะเรามีลาวาเต็มบ้านเต็มเมืองเราเอาไอ้นี่มาแบบนี้แล้วก็ไอ้นี่มาอย่างนี้แล้วเราก็ได้อย่างนี้โอเค นี่รับของรางวัลนะฮะอยู่แล้วหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็ฮะ not make by Amazon Amazon <laughs> ลดทำที่สุดในรอบ40ปีทำให้ประชาชนทุกๆคนสัตว์ปลอดภัย not <laughs> สำนักข่าวแห่งประเทศ มันเป็นคลิปเก่าแล้วนะฮะเก่ามากใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรมันคือคลิป International News นะฮะสมัยที่ว่าแบบทีวีเก่ามากมันเป็นคลิปที่ว่าเหมือนแบบล้อเลียนว่าแบบเอ้ยฉันฟังข่าวภาษาอังกฤษมันเหมือนจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องเข้าสู่ช่วงใน International News ภัยแล้งทำพิษในระดับน้ำแม่น้ำอเมซอนลดทำที่สุดในรอบ40ปีทำให้ประชาชนทุกๆคนพลัดหลบภัยนอช สำนักข่าวแห่งประเทศรายงานว่าระดับในแม่น้ำอเมซอนได้ลดทำสถิติต่ำสุดในรอบ40 ปีแล้วทำให้ฤดูแล้งในอเมริกาใต้ในปีนี้มีระยะแรงยาวนานกว่าปกติ <laughs> ชอบการรายงาน International News เหมือนจะเข้าใจ <laughs> โอเคแล้วเราต้องทำอะไรกับ Fire Stick อะฮะ Fire Stick Fire Fire อย่ามาเล่นกับ มันใช้ยังไงเนี่ย <laughs> มันใช้ยังไงบอกก่อนอ๋อโอเคฮะข้างล่างตัวนี้ต้องเป็นลาวาเข้าใจ อ่ะตรงนี้มันเป็นบ่อเลือดใช่ไหมอ่ะเราเอาเลือดออกไปก่อนนะฮะอย่ามาเล่นกับไฟ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราต้องเล่นกับไฟฮะเพราะว่าเราต้องการ แป๊บหนึ่งนะฮะทางหายนะฮะแป๊บหนึ่ง เราต้องการไอ้เจ้าพวกแท่งไฟเข้าใจป่ะแท่งไฟมันก็เป็นจุดเริ่มต้นความร้อนเหมือนกัน โอเคฮะดังนั้นเดี๋ยวเราตักโป๊ะนะฮะแล้วเราก็ฝากแมะไว้ในนี้แมะนะฮะแล้วเราก็เอา ลาวาใส่เข้าไปข้างล่างเย้โอเคแล้วหลังจากนั้นตรงนี้เราก็ปล่อย เอ๊ะ นั่นนี่โอเคฮะลาวามันไม่ไหลแป๊บหนึ่งนะฮะมันน่าจะมีวิธีที่ฉลาดกว่านี้แป๊บหนึ่งเราสามารถทำแบบบันไดหินอย่างนี้ได้ไหมโอเคนี่ฮะเราทำบันไดหินแบบนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็มาแปะไว้แบบ อย่างเงี้ย ชั่วคราวนิดนึงเห็นป่ะเราก็สามารถแบบเอื้อมเปลี่ยนของเหลวข้างล่างตรงนี้ได้แล้วเราก็ไม่เดินลงลาวาด้วย ฉลาดสุดๆ IQ 200นะฮะโยนทิ้งนะฮะแล้วโอเคเรามาตื่นเต้นกับไอ้เจ้าตัวแท่งไฟเลยแล้วกันกินข้าวแล้วก็1 2 3เย้โอเค นี่ จริงๆมันก็ไม่ได้ โอ้โหโอ้ยโอ้ย ผมว่าเราควรจะหาบ่อน้ำมาไว้แถวๆนี้นะ <laughs> เอาใช่ป่ะเราควรจะโอ้แท่งไฟเย้ into the fire fire อย่ามาเล่นกับไฟ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะเล่นกับไฟนะฮะแต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องหาไฟนิดนึงเอาจริงปะเล่นมาถึงซีรีส์ขนาดนี้แล้วนะฮะเหล็กมันยังเป็นสิ่งที่หายากอยู่เลยอ่ะแล้วแบบอนาคตเราจะปั๊มเหล็กยังไงให้มันยั่งยืนนะฮะ ฮะชิวนะฮะอ๋อวิ่งผ่านตรงนี้ PM เยอะนิดนึงนะฮะอากาศหนาวแล้ว PM มันก็จะมาอ่ะใช่ป่ะ ไม่ <laughs> ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยฮะแค่อยากจะพูดเฉยๆอ่ะเราแปะน้ำฝากไว้อย่างนี้นิดนึงนะฮะเราก็ฝากไว้อย่างนี้นิดนึงแล้วหลังจากนั้นเราก็จะฮัตชิวอีกรอบหนึ่งเรียนเชิญนิดนึงฮะ ไฟเยอะไฟเยอะอย่ามายิงโอเคครับสบายอย่ามาเล่นกับไฟ ผมไม่รู้นะว่าเราต้องการแท่งไฟขนาดไหนนะฮะเราก็จะทำเพิ่มเติมสักนิดนึงนะฮะแล้วก็อันนี้ส่งแท่งไฟเอามาครับแบบนี้ ใช่ ไม่น่าพอเนาะเดี๋ยวขอเรียกไอ้เจ้าแท่งไฟเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วกันไหนๆเราก็ทำไอ้เจ้า lava fragment อย่างนี้แล้วจึ๊บนะโอเคฮะไปขอโทษที่ว่าไม่ได้มีดาบดีๆใช้แล้วกันนะฮะนี่ฮะ อย่ายิงสวยงาม ทำไมเราไม่ค่อยได้แท่งไฟเลยแป๊บหนึ่งนะฮะแท่งไฟอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวฮะจึ๊บโอเค รู้สึกเขาก็จะบังคับให้เรา ได้ แท่งไฟทุกครั้งเหมือนกันนะฮะเวลาเรา เดี๋ยวนะ เห็นเมื่อกี้ป่ะฮะมันมีอะไรที่บาปมากเลยกับ mod ฟิสิกส์ดูนะดูนะดูนะรออ่ะได้ สุดยอดเท่เหลือเกินฮะบล็อกไฟแตกได้ด้วย รับของรางวัลฮะเท่แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะได้ โอ้ มันต้องใช้แท่งไฟใช่ไหม มันต้องใช้แท่งไฟแล้วตอนนี้ล่ะ กลายเป็นผงเรียบร้อย อ่ะดังนั้นเราก็จะต้องมานั่งสกัดอย่างนี้อีก แล้วเราก็จะต้องมานั่งฆ่าไอ้เจ้าตัวนี้อีกสักประมาณ ฆ่าอีก4ตัวอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี ไอเทมสรุปแล้วไอเทมเราเข้าไปในไฟหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมเราไม่ได้แท่งไฟเลยโธ่ ผมว่าไอเทมมันน่าจะกระเด็นเข้าไปในแท่งไฟนะฮะอ่ะโอเคครับนี่ฮะนี่มีเพิ่ม เย้ได้แท่งไฟเพิ่มฮะ แล้วก็สุดท้ายและสุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้โอเคฮะได้แท่งไฟอย่าเผลอเอา จะวิ่งลงน้ำทำไมฮะโอเคเรามาทำ quest ต่อไปเลยแล้วกันนะฮะซึ่งอันนี้คือไอเทม Resource Generator 2 ก็ต้องใช้ถังน้ำนะฮะแล้วก็ใช้ Cobblestone แมวอะไรก็ได้อ้าวโอเคอย่างนี้ก็ craft ง่ายดีฮะเนี่ย Cobblestone อยู่ตรงนี้โอเค แล้วเราก็ต้องการน้ำ2ถังซึ่งนี่ฮะเราก็มีถังพอดีโอเคฮะเราก็ craft มา นะฮะขอบคุณนะรับของรางวัล ซึ่งไอ้เจ้าไอเทมนี้มันใช้งานยังไงอ่ะเรามาดูกันฮะ อ่ะแปะไว้ก่อนถ้ายังจำไอเทมนี้ได้เนี่ยฮะก็คือเราใช้ในการปั๊มวอยช้างถูกต้องป่ะฮะอันนี้มันเป็น Resource Generator อันแรกแต่เห็นป่ะฮะอันนี้มันเป็นสีแดงมันเป็น Resource Generator อันที่2ซึ่งมันก็คงมีอะไรที่ดีกว่านี้แหละฮะอันนี้เราทำอะไรเนี่ย no running check block above is valid อ่านคู่มืออ่านคู่มือนะฮะเราต้องอ่านคู่มือสักนิดนึงซึ่งไอเทมนี้เนี่ยฮะสามารถปั๊มไอเทมให้เราได้ โอเค อ่ะมาดูกันฮะมันสามารถปั๊มอะไรให้เราได้บ้างมันสามารถปั๊มพวกบล็อก cobblestone ได้นะฮะแล้วก็ปั๊มหิน tuff หิน dripstone หินแกรนิตอะไรอย่างงี้ให้เราได้ มันปั๊มพวกบล็อกให้เราได้โอเคป่ะแต่ว่ามันปั๊มแร่ให้เราไม่ได้อ๋อ เฮ้ยอันนี้ของดีฮะมันสามารถปั๊มเทราโคต้าให้เราได้อันนี้ของดีอันนี้ของดีฮะเราทำเลยทำใช่ทำสิทำนะฮะโอเคฮะเทราโคต้าเรามีหลงเหลือบ้างปะ ช่วงที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมฮะเราต้องการเทราโคต้าเยอะมากเพราะว่าเราจะต้องมานั่งเชื่อมไอ้เจ้าอุปกรณ์ไฟอันเนี้ยฮะนั่นแหละฮะคราวนี้เราก็จะต้องเนี่ยสามารถทำไฟฟ้าเพิ่มเติมได้ละเทราโคต้ามันทำไงนะมันต้องเอา clay แล้วเอา mud มารวมกับผงคอนกรีตโอเคเอา mud มารวมกับแบบนี้เราก็จะได้ clay แล้วหลังจากนั้นเอา clay มาเผาเป็นการขาวนี่ฮะแล้วเราก็ได้เทราคอต้ามาโอเคมาดูกันว่ามันจะปั๊มยังไงนะฮะ เอาท็อตแปะไว้ตรงนี้อ่ะแล้วเราแปะไว้อย่างนี้ไหนดูสิฮะมันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้ไหม มันใช้งานยังไง เนี่ยมันทำไงหรือว่าเราจะต้องเอา hopper ดูดข้างล่างเรามามั่วด้วยกันดีกว่านะฮะเราก็จะแปะกล่องแบบนี้นิดนึงนะฮะ hopper วางแบบนี้ไอ้เจ้าหมอนี่ทุบแป๊บแปะเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เทราคอตาแปะไว้ข้างบนแบบนี้แล้วมันก็ <coughs> ไม่ เอามาแล้ว <laughs> มาแล้วโอเคฮะมันมาแล้วนะฮะแต่ว่ามาช้านิดนึงนะฮะมาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มามันก็ช้าไปนะบางที <laughs> มันช้าไปไหมอ่ะนี่ฮะมันจะมีไอเทม speed block อยู่ซึ่งโดยเบื้องต้นเนี่ยฮะอันนี้มันทำไอเทมให้เราที่ความเร็ว220 tick ซึ่ง220 tick มันเท่ากับกี่วินาทีนะอยากรู้ว่ามันเท่ากับกี่วินาทีใช่ไหมฮะเอา220นะฮะไปหาร20จะเท่ากับ11วินาทีเราจะได้ไอเทมเทราคอตต้าทุกๆ11วินาที ถามว่ามันช้าใช่ไหมมันก็ช้าฮะแต่ว่าก็ไม่รู้จะเอาไปเยอะทำไมอ่ะใช่ไหมแต่ถ้าอยากให้เร็วกว่านี้เนี่ยฮะเราก็สามารถทำให้เร็วขึ้นได้โดยการเอารั้วมาแปะข้างบนจาก11วินาทีก็จะเหลือ10วิอ่ะฮะแล้วถ้าเกิดเราเอาหินมาแปะก็จะเหลือ9 block of lapis เราสามารถเอา redstone เอา redstone มาแปะฮะเราก็จะเหลือแค่4วินาทีน่าสนใจ เรามี redstone เรามีนี่ไง redstone เนาะ นี่เอามาแปะข้างบนบริเวณตรงนี้อีกหนึ่งปืดใช่ไหมฮะแล้วมันก็นี่ไงฮะมันก็จะเร็วขึ้นเย้เหลือ90 tick ก็คือเราจะได้ไอเทมทุกๆ 4.5 วินาทีนะฮะขออภัยที่จอมือถือมันสะอาดนิดนึงนะ สะอาดสะอาดมาก โอ้ยไม่เคยเช็ดเลยไหนมันเร็วจริงหรือเปล่าฮะ20 21อ่ะ โอเคครับเร็วขึ้นตบมือสิครับรออะไร ผมว่าก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยฮะผมขอจัดการกับไอ้เจ้าอุปกรณ์อันนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมเอามันออกก่อนได้ไหมถ้าเราทุบเดี๋ยวขอทุบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะคือผมจะย้ายโคมไฟนิดนึงไงนะฮะย้ายมันก่อนตึ๊บโอเคใช้มือทุบแล้วเราก็ยังได้ของเดิมกลับคืนมานะฮะมันเป็นแคมป์ไฟเออร์ชนิดพิเศษนิดนึงอ่ะอันนี้ทุบไปก่อน แล้วก็ <gasps> โอ้ <laughs> ไม่มีใครเห็นนะครับไม่มีใครเห็นคือทุบแล้วมันก็แบบเพลินไปนิดนึงนะฮะ vein mining เพลินไปนิดนึงนะฮะทุบแล้วพื้นหาย <laughs> ยังดีไม่ได้เล่นแบบ skyblock นะโอ้โหโอ้โหโอเคคราวนี้ฮะเราจะขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็ทุบอย่างนี้นิดนึงครับ แปะอย่างนี้นิดนึงให้ PM มันอยู่ข้างบนฮะอ่ะลงมา ลงมาข้างล่างอย่างนี้ฮะแล้วก็แปะแคมป์ไฟ แบบนี้แล้วก็ งึบนะฮะทำให้มันเป็นโคมไฟที่มันดีๆนิดนึง ไม่ใช่โคมไฟดิมันเรียกอะไรนะเตาผิง ตึ๊บตึ๊บโอเค เฮ้โอเคฮะแล้วเราก็ได้ปล่องไฟแบบเดิมคืนมาเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าเราหนีขยับเข้าไปข้างในแล้วเยี่ยมอันนี้เดี๋ยวโยนขยะทิ้งนิดนึงนะฮะอันนี้ก็ขยับเตา furnace เข้าไปข้างในอย่างนี้นิดนึงนะฮะ เย่ส่วนไอ้เจ้ากล่องพวกนี้เดี๋ยวค่อยย้ายครับเพราะว่าขี้เกียจคือถ้าทุบทีเนี่ย item มันก็จะแบบกระจัดกระจายอะนะฮะ หรือว่าย้ายเลยดีย้ายเลยไหม ได้ ย้ายเลยก็ได้ย้ายเลยก็ได้ครับปิ้วใช่ฮะทุบเลยครับทุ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 บอืดนะฮะกระจาย ป้าบเละเทะหมดทุกสิ่งทุกอย่างสบายใจแล้วนี่ฮะแล้วกล่องวางไว้ข้างบนอย่างนี้นิดนึงโอเคครับยอดทำไงกับชีวิตต่อไปดีขออนุญาตเก็บแบบเละเทะไปก่อนนะฮะ เก็บของได้แบบมักง่ายที่สุดใน3โลกเลยครับโอเคฮะแล้วก็อย่างนี้ เป็นระเบียบเพิ่มเติมอีกนิดนึงเรามาทำ quest ต่อไปกันเลยแล้วกันนะฮะซึ่งเราจะต้องทำไอ้เจ้า blast brick ถามว่าไอ้เจ้า brick อันนี้ทำยังไงไหนดูซิมันจะต้องใช้ผงแท่งไฟอ่ะฮะเราก็ต้องใช้ brick ด้วยอ่ะ มันมีวิธีการปั๊ม clay ไหมเนี่ยตอนนี้ขี้ เกียจที่สุดใน3โลกเลยฮะมันมีวิธีปั๊ม clay ไหมฮะ สงสัยจะไม่มีอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะเราก็จะมาทำ clay แบบนี้อ่ะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เอามาวาง ดึงๆนะฮะแล้วก็ทุบอย่างนี้ แล้วเราก็จะต้องมานั่งเอา clay ไปเผาอีกอ๋อเย่โอเคฮะแล้วเราก็มา craft brass brick เลยแล้วกันนะฮะเราต้อง craft กี่อันนั่นสินะฮะ เอามา6อันก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเราก็กดรับของรางวัล เอาจริงๆนะฮะผมก็จำไม่ได้ว่ามันจะต้อง craft กี่อันขออนุญาตมั่วซั่วแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะวางแบบนี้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  วางแบบนี้ ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเอา Engineer Hammer คลิกขวาดูฮะถ้ามันได้มันก็ได้แต่อันนี้เราคลิกขวาไม่ได้นะฮะนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องทำเตาขนาด3 คูณ 3 คูณ 3 clay มีไม่พอโอเคทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะเริ่มต้นคือเอาดินมาตากแห้งอย่างนี้ก่อนเอาดินมาตากแห้งอ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ดินที่แห้งนะฮะ coarse dirt แล้วเอาดิน coarse dirt มาแช่น้ำอีกรอบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นถัดไปเราก็จะได้ mud เดี๋ยวรอดินมันตากแห้งแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ เหมือนเดิมฮะเราก็จะเอา mud มาผสมกับผงคอนกรีตแล้วเราก็ได้ clay มาแล้วหลังจากนั้นก็วางแหมแล้วก็ทุบเงบนี่โอเคฮะแล้วเราก็ได้ brick มาเพิ่มเติมแบบนี้ถามว่ามันพอไหมดูจากสภาพแล้วมันไม่น่าพอเลยเนาะใช่ไหม ใช่ฮะมันไม่พอ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี โอเคแล้วตอนนี้ฮะ brick ของเราขาดอีกเพียง3อันนะฮะเราก็จะได้เป็นเตาใหญ่แบบนี้ใช่ไหมอ่ะโอเคมาได้ของครบแล้ว <laughs> กว่าจะได้ของครบแทบตายนะฮะเย่เย่เย่แล้วเราก็คลิกขวาเย่ มันผิดตรงไหนอะเห็นป่ะเขาก็เขียนอยู่ว่ามันจะต้องทำ3คูณ3คูณ3จ้ะแล้วไงที่ขวาอ่ะ อ้าว อ่ะโอเคอ่ะโอเคครับเราก็ได้ blast furnace เรียบร้อยนะฮะแบบงงๆซึ่งคราวนี้อีกแล้วนะฮะเราจะต้องเอาเหล็กนะฮะมาเผาแล้วเราจะได้แบบนี้และเหล็กของเรามันก็แพงเหลือเกินซึ่งไม่แน่ใจนะฮะว่าไอ้เจ้าเตาเผาอันนี้เนี่ยเราสามารถใส่ลาวาได้หรือเปล่าฮะเตาอันนี้ใส่ลาวาไม่ได้นะฮะน่าเศร้าเหลือเกินถ้ามันใส่ลาวาไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรฮะเราก็ใส่ถ่านเข้าไปเย้แล้วก็รอกันไปอีกสักประมาณแป๊บหนึ่งนะฮะใส่เหล็กเข้ามา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้ทำกี่อันแต่เราก็ใส่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเย่รับของรางวัลขอบคุณครับแล้วก็เย่ซึ่งในอนาคตฮะมันก็จะมีวิธีการผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มเติมอีกอย่างอันนี้ก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้พลังน้ำแล้วก็อันนี้พลังลมใช่ฮะเราสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้ลมภายในถ้ำได้ก็แบบอ่ะโอเคเขาก็ดีเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ yes this work in cave มันมีวิธีการหาเหล็กอย่างชาญฉลาดกว่านี้อีกไหมผมขี้เกียจแล้วอ่ะ <laughs> อยากได้เหล็กซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องหาเหล็กเพิ่มเติมก่อนฮะตอนนี้เหล็กของเรามีไม่พอนะฮะซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปฮะเราจะมาผลิตเครื่องจักรกันโอเคป่ะฮะซึ่งเครื่องจักรพวกนี้เนี่ยฮะมันก็จะเป็นเส้นทางไปสู่ต้นไม้สีเขียว เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าอุ้ยลืมกดเต็มจอโอ้สุดยอดอันนี้ไม่ใช่ Windows 11 นะฮะอันนี้เป็น Linux แค่แต่งเป็นธีม Windows 11 เฉยๆลืมกด F11 เต็มจอ <laughs> ดีเหลือเกินโอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตปั๊มเหล็กเพิ่มเติมก่อนละกันฮะซึ่งมันก็น่าจะอีกนานนั่นแหละเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในคลิปถัดๆไปฮะยังไงก็ตามคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบาย ถ้าชอบซีรีส์โลกนี้มีแต่หินอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย